ซีรีส์เรื่องนี้เลยครับเราเกิดในรัชกาลที่ เก้า ครับ ความรู้สึกที่เราได้มีโอกาสมาร่วมถ่ายทอดในซีรีส์ชุดนี้ด้วย
ก็นั่นคือสิ่งที่เราเรารู้สึกเรารู้สึกเป็นเกียรติเรารู้สึกแบบภูมิใจในความเป็นไทยอย่างที่บอกนะครับ ก็เหมือนเอ่ออย่างชื่อซีรีส์ที่บอกครับ เราเกิดรัชกาลที่ เก้า นี่คือสิ่งที่เราสองคนจะทำได้คือสิ่งสุดท้ายนะครับ แล้วก็ทำด้วยใจเต็มที่
ดีไหม
ก็จริงๆก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ความใช้ความรู้ความสามารถของเราในการตอบแทนคุณของในหลวงนะครับ เป็นครั้งสุดท้าย แล้วเราก็ดีใจจริงๆต้องขอขอบคุณทีมงาน แล้วก็ขอบคุณทางช่องวันด้วยที่เปิดโอกาสให้เราได้เข้ามาร่วมงานตรงนี้ ผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ดี แล้วก็คือเขาใช้เวลาแค่ไม่นานในการเขียนบท แล้วก็อ่านบทแล้วรู้สึกว่าดีครับสามารถถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องแล้วก็สามารถเชื่อมโยงในวันที่ท่านสวรรคตได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ดูกันครับ
ของเราเป็นตอนที่มีชื่อว่ายังไง
ของเราชื่อตอนบ้านของพ่อนะครับ ผมก็เป็นเอ่อตั้งใจจะถ่ายทอดออกมาให้ให้คนไทยรับรู้ว่านี่คือหนึ่งคำสอนของพ่อ
อืม
ที่เอ่อคอยบอกคอยสอนพวกเราเสมอว่าให้พวกเรารักกัน
อืม
นะครับ เราเกิดเป็นคนไทยด้วยกันอย่าทะเลาะกัน เราสองคนก็เล่นพี่น้องที่คอยจะทะเลาะกันตลอดเวลานะครับ
อืม
อืม
คืออยู่ในบ้านเดียวกันแต่ก็ยังทะเลาะกัน
ใช่ครับ
ด้วยบางทีด้วยเรื่องที่แบบเป็นเรื่องอื่นที่มันไม่ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของของคนเลยอะ
ฮะ
อ่าบางทีเป็นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอะ
เรื่องทั่วไปภายนอกก็เอามาทะเลาะกันอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ครับ
อืม
ก็ก็คือตรงเนี้ยผมคิดว่ามันมันดีเพราะว่ามันมันตีมันตีความสังคมไทยในในตอนนี้ได้ดีอะนะครับผมอย่างเรื่องอ่ะเราพูดตรงๆคือในเรื่องสีเสื้อหรืออะไรเงี้ยเราก็หยิบมาทะเลาะกันได้อะไรเงี้ยนะครับผมก็จริงๆอยากให้ดูนะครับว่าว่าสองคนนี้เขาจะทำยังไงแล้วก็ต่อไปเนี่ยไม่มีพ่อแล้วอะนะครับในเรื่องนะครับแล้วแล้วคนที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ยเขาจะทำยังไง
ในเรื่องก็ย้อนไปถึงเหตุการณ์วันนั้นแล้วก็ขอถามพี่ๆย้อนกลับไปว่าวันวันที่ทราบข่าวเราทำอะไรกันอยู่
คือวันที่ทราบข่าว ผมอยู่ในงานกำลังจะไปซ้อมคอนเสิร์ตงานหนึ่งครับ แล้วก็ก็อยู่ในลานจอดรถครับแล้วก็แล้วก็ทราบข่าว ก็ขับรถกลับบ้านด้วยความรู้สึกที่มีความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ มันคิดอะไรไม่ออกครับ อืม ก็ก็เศร้าครับเศร้ามาก อืม
พี่บีมล่ะคะวันวัน
ผมจริงๆวันนั้นก็เป็นวันที่อยู่อยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่า วันนั้นมันเป็นวันที่แบบดูวุ่นวายมากแล้วก็มีข่าวลือต่างๆมากมายก็มีมีคนมาบอกตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วนะครับผมจริงๆเราก็ เราก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าด้วยด้วยความที่แบบ เออใครใครจะมาแบบคิดไปในทางด้านไม่ดีเราก็ต้องคิดในทางด้านที่ดีอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับจนกระทั่งมาใกล้ๆประมาณสักหกโมงเย็นกว่าๆเราเริ่มจะจะแน่ใจขึ้นมานะครับก็ ก็พยายามโทรหาคนที่รู้จัก เพราะว่าอย่างแฟนผมเนี่ย รู้เลยว่าเขาแบบต้อง ต้อง hurt มากๆเลยอย่างเงี้ยนะครับต้องเสียคงเสียใจมากๆก็รีบโทรบอกให้เขากลับบ้านเพราะว่า คือเวลาคนเราแบบเสียใจมากๆแล้วขับรถหรือทำอย่างอื่นไปด้วยมัน มัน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 ไม่ดีมากๆเลยก็โชคดีที่แฟนผมเขากลับมาถึงบ้านก่อนที่จะมีแถลงการณ์ กลับมาถึงปุ๊บก็แถลงปุ๊บเขาก็เดินมากอดผมร้องไห้แล้วก็ร้องไห้กันอะไรอย่างเงี้ยครับคือทั้งบ้านก็ก็ดูเงียบไปหมดมัน มันเป็นบรรยากาศที่แบบ ที่แปลกมากๆเลยที่ไม่รู้ว่า ในในชีวิตมันจะมีแบบนี้นะครับ
เราให้กำลังใจคนรอบข้างเรายังไงบ้าง
ก็ ก็บอกว่าชีวิตจะต้องเดินต่อไป แล้วก็ คือ ผมคิดว่าสิ่งที่เราทำได้นะครับก็คือหนึ่งก็คือ บอกเล่าเรื่องราวให้ให้คนในยุคถัดไปรู้ว่าเรา เราเคยมีพระเจ้าอยู่หัวที่ดีขนาดไหนก็พระราชกรณียกิจต่างๆที่ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศไทยอยู่ ทุกวันนี้นะครับผม ก็ พยายามยึดคำสอน ที่ที่พ่อเคยสอนว่าให้ให้เราเป็นไงอย่างอย่างละครเรื่องนี้บอกให้ให้เรารักกันให้เราดีกันพยายามยึด ยึดคำสอนนั้นแล้วต่อไปประเทศไทยจะยิ่งเจริญขึ้นนะครับผมก็ ก็ตรงนี้คือสิ่งที่เราทำได้ในการระลึกถึงท่าน
อนาคตค่ะถ้าเรามีลูกมีหลานเนี่ยค่ะพี่บีมอยากจะสอนเขาว่าอะไรบ้าง
อย่างแรกก็ต้องให้รู้จักก่อนครับว่าว่าเรามีพระมหากษัตริย์ที่ ที่ทรงครองราชย์ด้วยทศพิธราชธรรม และเป็นมหาราชที่เราอาจจะ ในชีวิตนี้อาจจะไม่ไม่มีโอกาสได้เจออีกแล้วนะครับผมก็ อยากให้จริงๆผมเสียใจมากเลยที่ผมมีลูกไม่ทันที่เกิดในยุคนี้นะครับผมก็ไม่เป็นไรเราบอกเล่าเรื่องราวได้ อ่า มันคงมีคลิปมีวิดีโออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเราก็พยายามจะเก็บไว้แล้วก็พยายามเอามาสอนว่าอืมอย่างนี้คือเล่าเรื่องราวมันเหมือนกับว่า ผมเกิดไม่ทันยุคของ อ่าอ่า ในหลวงรห้านะครับผมแต่เราก็ยังรู้ว่าท่านเคยทำอะไรมาบ้างท่านเคยเลิกทาสท่านเคยทำสิ่งดีๆต่างๆมากมายให้กับประเทศ มันก็เหมือนกันเหมือนลูกลูกผมอาจจะไม่เกิดทันในยุคในหลวงรเก้า แต่เราก็สามารถเล่าให้ให้ฟังได้ว่า ท่านเคยทำอะไรบ้างให้ประเทศไทยเนี่ยครับสิ่งที่เราทำ
ทั้งสองคนมีโอกาสได้ใกล้ชิดหรือว่าได้ถวายงานต่อหน้าพระพักตร์ไหมคะ มีไหม
ไม่ไม่เคยเลยครับ
อืม
พี่บีมมีไหมคะ
ไม่เคย มีโอกาส เป็นสิ่งที่น่าเสียใจมากๆนะครับที่ที่ไม่มีโอกาส แต่เราเคยเราเคยร้องเพลงให้พ่อเราเคยร้องเพลงพระราชนิพนธ์
ใช่ แต่ว่าเราไม่เคยต่อต่อหน้า
ในงาน ใช่
ครับ
อืม
ซึ่งแดนเองมี plan จะแต่งเพลงหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
จริง ๆ ก็มีแต่งกับทางพี่เอ พี่แมนลองฟองอะครับ ก็คือไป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 ร้องอะครับ ก็เนื้อหาเพลงก็เกี่ยวกับแบบนี้เหมือนกันแหละครับ ก็เกี่ยวกับให้คนไทยรักกันหลังจากนี้ก็เป็นหนึ่งคำสอนของพ่อ เพราะว่า คือเรา เรากำลังจะต้องทุกคนกำลังจะต้องผ่านช่วงเวลาที่ ทำใจโศกเศร้าเสียใจไปทีนี้เราก็ต้องพูดถึงเรื่องอนาคตกันด้วยว่าเราอนาคตเราจะเดินหน้ากันต่อไปอย่างไร
อืม
เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นแรก เราต้องเน้นเรื่องความรักความสามัคคีกันก่อน เพราะอย่างที่บอกว่าณวันนี้เรา ท่านไม่อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราเองต้องอยู่ดูแลคอยเตือนซึ่งกันและกันนะครับ ก็เนื้อหาเพลงก็จะเกี่ยวกับประมาณนี้แหละครับ
จริงๆแล้วพระองค์ท่านเป็นต้นแบบในการหล่อหลอมให้เราเราได้ใช้ชีวิตยังไงบ้างครับสอง
โอ้โหผมว่าอืม
เรื่องการทำงาน การทำงาน
ทำงานหนัก
หนัก ไม่ย่อท้อนะครับผมกับอุปสรรคต่างๆ ก็ มีความความคิดอ่านที่ดีที่ทำให้ให้สังคมเราดีคือไม่ได้แบบว่าเอาแต่ปัจเจกบุคคลคือเอาแต่ตัวเราเองให้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คิดถึงส่วนรวม ทำอะไรก็ทำเพื่อส่วนรวมไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับก็คงเป็นหลักยึดที่ดีและผมว่าคำสอนหลายๆอย่างหรือว่าสิ่งที่ท่านเคยทำไว้เนี่ยก็ ก็คงจะอยู่ต่อไปอะครับอย่างเช่น อืมยิ่งอย่างเราเป็นนักดนตรีเราก็เห็นท่านมีเขาเรียกว่า อ่ามีพระอัจฉริยภาพในทางด้านในทางด้านดนตรีด้วย ก็ผมเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ผมก็ <chuckles> คือเหมือนท่านเป็น role model ได้ทุก
อืมทุกทุกอันเลย
ทุกวงการทุกอะไรอย่างงี้เลยอะครับผม ก็คงตตรงเนี้ยแหละที่ที่จะจะให้เรายึดให้เราคิดถึงท่านได้เสมอครับอืม
โอเคครับขอบคุณนะคร
ครับ
ขอัเดียวพี่แดนหน่อยนะคะ
บ